ฮัลโหลมาสวัสดีกันยามสายๆนิดๆนะคะ ลูกค้านะคะ วันนี้นิชาจะมานำเสนอบานเก่านะคะ ลูกค้านะ บานเก่าซึ่งทำจากไม้เก่านะคะ ลูกค้า ทำจากไม้เก่าจากร้านนิชาเองนะคะ ลูกค้านะ ร้านนิชาค้าไม้นะคะ จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ลูกค้านะคะ วันนี้เรามีไม้แบบไม้สักคือเยอะมากนะคะ ทางร้านนะคะ เราตัดแต่ง ยังไม่เสร็จนะคะ เมื่อวันก่อนเรารื้อมา2หลังนะคะ ลูกค้านะ ก็กำลังตัดแต่งอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ ไม้สักของเราพื้นไม้สักจะเยอะมากเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวนิชาจะนำเสนอคือพร้อมกันกับชุดนี้นะคะ ลูกค้านะรอตัดแต่งให้เสร็จนะคะ ลูกค้า ทางร้านของเรา ร้านนิชาค้าไม้นะคะ ลูกค้านะคะ มา ลูกค้าท่านใดอยากมาที่ร้านก็ ทักนิชามาได้นะคะสำหรับทางร้านมาดูที่ร้านเองก็ได้นะคะ เดี๋ยวนิชาจะส่ง location ให้นะคะ ลูกค้านะสำหรับพื้นสักของเราเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นสักแล้วก็เครื่องนะคะ เต็มร้านไปหมดนะคะณตอนนี้นะคะ สักแผ่นใหญ่ๆอย่างนี้สวยๆหนาๆอย่างนี้นะคะ ลูกค้านะ สวยๆหนาๆเลยนะคะ ลูกค้านะ อ่ะ มานิชาเราจะมาเข้าเรื่องกันนะคะ ลูกค้านะ ไม้เราเยอะมากเลยนะคะ ลูกค้านะ วันนี้ ทั้งตัดแต่งแล้วก็ เริ่มที่จะจัดเข้าตรงนะคะ กันบ้างแล้วนะคะ ลูกค้านะ ทั้งร้านอ่ะจะมีแต่สักทั้งนั้นเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ลูกค้านะ เรามาเข้าเรื่องนำเสนอนี่เลยนะคะ ไฮไลท์ของเราอยู่ที่ ประตูไม้เก่านะคะ ลูกค้าสำหรับบานนี้จะเป็นแบบโมเดิร์นนะคะ ลูกค้านะโมเดิร์นที่แบบว่า เป็นบานที่ทันสมัยที่สุดณตอนนี้แล้วก็ ยอดฮิตที่สุดนะคะ ลูกค้าคือบานโมเดิร์นนะคะ ลูกค้านะ เพราะว่าบานโมเดิร์นของเรานี่ ไม่ว่าจะเข้ากับแบบบ้าน แบบไหนนะคะ ลูกค้า ส่วนมากจะได้ทุกแบบนะคะ ลูกค้านะสำหรับแบบที่เราจะเอาไปติดตั้งได้นะคะ เรามาดูลวดลายนะคะ ลูกค้า ลายสัก ก็จะสวยๆอย่างนี้เลยนะคะสำหรับบานนี้ จะเป็นบานไม้เก่านะคะ ลูกค้านะ ไม้เก่าที่นิชารื้อจากบ้านเก่ามานะคะ ลูกค้า ทำบานส่งให้ลูกค้านะคะ ลูกค้านะ ก็จะสวยๆอย่างนี้เลยนะคะสำหรับบานเก่าของเรานะคะ ความหนาจะอยู่ที่ทำเสร็จแล้วคือความหนาของเราจะอยู่ที่3 เซนนะคะ ลูกค้านะ ความหนาจะอยู่ที่3 เซนนะคะ ลูกค้านะคะ ที่ทำเสร็จแล้วนะคะ สำหรับบานไม้เก่านะคะ ถ้าลูกค้าต้องการหนา3 เซนครึ่งก็คือเราจะต้องผ่าไม้นะคะ แล้วก็ราคาอาจจะปรับเพิ่มขึ้นนะคะ ลูกค้าเพราะจะเป็นไม้หนานะคะ สำหรับบานที่เป็น ทำออกมาแล้วที่เหลือ3 เซน สำหรับบานนี้ ขนาดจะอยู่ที่ 82 เมตรนะคะ ลูกค้า เราจะขายอยู่ที่บานละ 5,000 นะคะ ลูกค้านะ สำหรับความหนา 3 เซนนะคะ ลูกค้า 82 เมตร บานละ 5,000 นะคะ ลูกค้านะ ถ้าลูกค้าต้องการหนาถึงนิ้วครึ่ง นะคะ ลูกค้า ก็ ราคาน่าจะเพิ่มขึ้นอยู่ที่ประมาณสัก ขอบานละ 500 ก็พอนะคะ 5,500 นะคะ ลูกค้านะ เราไม่ขออะไรมากมายนะคะ เพราะเราทำเองนะคะ ลูกค้านะ ไม้ของเราเองอะไรเองเนาะ ราคาก็จะประมาณนี้ จริงๆแล้วราคาเนี้ย โอ้โห ลูกค้าบางท่านอะ ไปซื้อไม้ใหม่นะคะ ราคานี้เป็นราคาไม้ใหม่จริงๆนะคะ แต่ของเราจะเป็นไม้เก่านะคะ นี่นะคะสำหรับโมเดิร์นนะคะ โมเดิร์นที่ลูกค้าสั่งตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ 50-60 บานนะคะสำหรับโมเดิร์นนะคะ ที่เราทำอยู่นะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะสำหรับบานเก่านะคะ ลูกค้านะ นี่บานเก่านะคะ ของโมเดิร์นนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าต่างนะคะ ลูกค้า หน้าต่างชุดยาวนะคะ ลูกค้าจะอยู่ที่50 เมตร 80นะคะ ชุดนี้นะคะ50 เมตร 80อันนี้นิชาจะไปติดตั้งเป็นบานเฟียมนะคะ ไปติดตั้งบานเฟียมให้คุณแฟรงค์นะคะ เดี๋ยวก็คงจะ ได้ขึ้นเอาไปติดตั้งให้คุณแฟรงค์นะคะ คุณแฟรงค์จะเป็นดาราและพิธีกรชื่อดังนะคะ ลูกค้า ซึ่งคุณนิชารับสร้างบ้านให้คุณแฟรงค์แต่ตอนเนี้ย เรากำลังจะเอาชุดเนี้ยเข้าไปทำ ติดตั้งบานเฟียมที่บ้านคุณแฟรงค์นะคะสำหรับชุดนี้นะคะ จะเป็นบานเต้าสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้านะ แล้วก็ จะมี ชุดบานเต้านะคะ ลูกค้า บานเต้าซึ่งจะเป็นไม้แผ่นเดียวอย่างนี้นะคะ ลูกค้านะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ เราจะทำกันแบบ2ชั้นนะคะ ลูกค้านะ ทำลาย2ชั้นซึ่งลูกค้าบางท่านอาจจะชอบแค่ชั้นเดียวก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ลูกค้าเราก็ทำชั้นเดียวให้ได้นะคะ สำหรับ2ชั้นจะสวยๆอย่างนี้นะคะ บานนี้จะเป็นบาน6เต้านะคะ ลูกค้านะ ซึ่งเป็นไม้แผ่นเดียวทั้งหมดนะคะ ลูกค้าหน้า10นะคะ ลูกค้าที่นิชาใส่ไปนะคะ นิชาไม่เพาะไม้นะคะ ลูกค้าคือไม้แผ่นเดียวนะคะ จากร้านเรานะคะเพาะไม้มันเยอะมากลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะสำหรับไม้ เราจะไม่เพาะไม้เหมือน อาจจะเป็นเจ้าอื่นนะคะ เจ้าอื่นบางเจ้าเขาอาจจะเพาะไม้เขาไม่พอหรืออะไรอย่างนี้นะคะอันนั้นแล้วแต่ลูกค้าที่แบบว่า ตกลงกันในเรื่องไม้นะคะ ลูกค้า แต่สำหรับนิชาก็คือ อยู่ที่ ไม้แผ่นเดียวนะคะ ลูกค้านะชุดนี้ความสูงจะอยู่ที่2 เมตร ความกว้างอยู่ที่85นะคะ ลูกค้าสำหรับชุดนี้ สำหรับความกว้างความสูงนะคะ ก็อยู่ที่ลูกค้านะคะ ว่าลูกค้าจะเอา6เต้า8เต้า นะคะ หรือว่าจะเอาแค่4เต้าอะไรอะไรนี่ก็คือแล้วแต่ แต่ถ้ายิ่งเต้าใหญ่ขึ้นไป เราก็ต้องขอเพิ่มราคานะคะ ลูกค้า เพราะเต้าใหญ่ ขึ้นเนี่ยไม้เราก็ต้องเป็นหน้าใหญ่ขึ้นใช่ไหมคะ จากเนี่ยเต้านี้6เต้าจะเป็นไม้หน้า10นะคะ ลูกค้านะ ไม้หน้า10ตรงนี้ แต่ถ้าเล็ก เต้าเล็กอ่ะมันจะเป็น ไม้แผ่นเล็กนะคะ ลูกค้าไม้ตัวไม้เล็กก็ ราคาก็ อาจจะซอฟลงนะคะ เพราะว่าอย่างกรณีนี้คือเราจะใช้ไม้แค่หน้า7นะคะ ลูกค้านะ หน้า7หน้า8นะคะ แต่ชุดนี้จะเป็นชุดบานใหม่นะคะ ลูกค้า บานนี้จะเป็นบานใหม่ที่ลูกค้าต้องการไม้ใหม่นะคะ ลูกค้านะ ไม้ใหม่ชุดนี้ แล้วแต่ลูกค้าที่ต้องการไม้ใหม่หรือไม้เก่า แต่ไม้ใหม่เราก็มีนะคะ ลูกค้านะ ชุดนี้จะอยู่ที่72 เมตรนะคะ ลูกค้าสำหรับไม้ใหม่ชุดนี้ นี่ขนาดไม้ใหม่นะลูกค้า บาทละ 4,000 นะลูกค้านะ72 เมตร 4,000 นะคะ ลูกค้าแล้วไม้เก่าของนิชาดู นะคะ ตรงนั้น จะอยู่แค่ 5,000 คือไม้เก่า แล้วปัญหาไม่มีด้วยนะคะสำหรับไม้เก่านะคะ ลูกค้าไม้ใหม่คือประเด็นคือปัญหามีเยอะมาก ซึ่งลูกค้าจะต้องรู้แล้วก็ ลูกค้าคนไหนที่พร้อมจะเอาไม้ใหม่ก็ต้องรับได้นะคะ ลูกค้านะ ไม้ใหม่นี่คือ เอาง่ายๆดูเลยนะคะ คือ เป็นไม้เพาะนะลูกค้านะ ลูกค้าดูลายก็รู้เนาะนี่จะเป็นไม้เพาะนะคะสำหรับไม้ใหม่ นะคะ ซึ่งเป็นไม้เพาะเลยบอกเลยนะคะ ไม้เพาะ ทุกๆอันเลยนะคะสำหรับไม้ใหม่ตรงนี้นะคะ ลูกค้ารับได้ก็คือลูกค้าเขาบางท่านบางคนนะคะ ชอบไม้ใหม่ เพราะว่าลูกๆชอบไม้ใหม่ คือจะไม่มีปัญหาแบบว่า ต้องมากลัวแบบไม้เก่ากลัวว่าโอ้โหจะมีคนตายบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลูกค้านะ ก็จะกลัวแบบนี้นะคะ ก็เลยสั่งไม้ใหม่นะคะ ลูกค้านะ แต่จริง ๆ แล้วไม้เก่าของเราเนี่ยโอ้โหอยู่กับนิชามาตั้ง ตลอดแทบจะตลอดชีวิต เราไม่เคยเป็นอะไรนะคะ เวลาเราไปรื้อหรือเราเก็บมาที่ร้านเนี่ย ไม่เคยมีเหตุการณ์อะไรเลยนะคะ เพราะว่าไม้เก่าอ่ะ ซึ่งบางบ้านที่เขาขายมา ก็ยังไม่มีใครตายหรือเป็นอะไร ถึงจะตายก็เป็นคนแก่ๆพ่อแม่เขาก็ไม่เห็นจะเป็นไรนะคะ ลูกค้านะนิชาก็ไม่เคยที่จะฝันถึงหรือว่าลูกน้องจะมาเป็นอะไรเลยนะคะ เราก็รื้อกันเข้าร้านโดยปกตินะคะ ลูกค้าไม่มีเหตุการณ์อะไรเลยสำหรับไม้เก่านะคะ แต่อันนี้ก็เป็นความต้องการของลูกค้านะคะ ที่ ที่ต้องการไม้ใหม่เนาะ สำหรับไม้ใหม่ชุดนี้เห็นไหมคะเพาะตลอดแล้วก็มีอยู่1 2 3 4 5 6 7 8 8 เต้านะคะ ลูกค้านะ8เต้า72 เมตรก็คืออยู่ที่ราคา 4,000 นะคะสำหรับไม้ใหม่ชุดนี้นะคะ ความหนาก็จะหนากว่าไม้เก่าคือ นิ้วครึ่งโอเคนะสำหรับความหนานะคะเพราะไม้ใหม่ สามารถทำหนาได้นะคะไม่เหมือนไม้เก่าของเราไม้เก่าของเรานี่คือ แทบจะไม่เจอไม้2 นิ้วนะคะ ลูกค้านะ ไม้เครื่อง ที่เราจะเอามาทำบานเนี่ยขอบบานนะคะสำหรับไม้เครื่อง หน้า5หน้า6เนี่ยหน้า4หน้า5หน้า6เนี่ยนะคะหน้า4หน้า5แล้วกันอะหน้า4หน้า5ที่เราจะเอามาทำขอบบานเนี่ย ไม่มีความหนาที่จะถึง2 นิ้วนะลูกค้า มีแต่เกือบ2 นิ้วนะคะหรือไม่ก็2 นิ้วเนี่ยไม่ค่อยมีเท่าไหร่อาจจะมีบ้างอะไรประมาณนี้นิชาบอกเลยนะคะลูกค้าสำหรับไม้ใหม่เนี่ยมันจะได้หมดเลยนะคะเพราะว่าเลื่อยมาเป็นต้นนะคะลูกค้าเราจะเอาขนาดไหนก็ได้นะคะ อ่ะเรามาพูดถึงไม้เก่าเราดีกว่านะคะลูกค้านะ อ่ะสำหรับไม้เก่าความหนาของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะลูกค้านะ3 เซนนะคะลูกค้า3 เซนสำหรับบานนี้คือ 5,000 นะคะโมเดิร์นบานนี้นะคะ 5,000เนี่ยนะคะสวยๆแล้วก็ไม้เก่าคือ1ปัญหาที่แบบว่าจะหด จะแตกนะคะลูกค้า หรือว่า ขึ้นรา ไม่มีนะคะลูกค้านะถึงจะโดนฝนยังไงก็ไม่มีนะคะลูกค้าโดนฝนเขาก็แค่จะแบบลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะคะเนี่ยเดี๋ยวนิชา ทำความแตกต่างให้ดู อันนี้ชุดนี้คือจะโดนฝนสาดหน่อยนะคะนี่ เราก็จะออกมาเป็นแบบ ค้ำๆอย่างนี้เพราะโดนฝนนะคะลูกค้านะแต่เขาจะไม่เป็นไรเลยนะคะลูกค้าเขาจะอยู่ปกติดีไม่เป็นไรอ่ะเรามาดูบานใหม่ที่โดนฝนกันนะคะลูกค้าเพราะว่านิชา พอดีฝนสาดเราไม่ได้เก็บแต่ว่าบานใหม่อ่ะ ก็คืออย่างนี้นะคะลูกค้า นี่นะคะจะขึ้นราอย่างนี้นะคะลูกค้านะ นี่นะคะเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกัน บานใหม่นี่คือจะขึ้นราอย่างนี้เลยนะคะอันนี้คือไม้ใหม่นะคะลูกค้านะแต่ตรงเนี้ยช่างเก็บแล้วก็คือหมดราก็จะไม่มีนะคะลูกค้าช่างเก็บแล้วก็ทาสีนะราก็จะหายอันนี้คือเราให้ดูความแตกต่างของไม้เก่าหรือไม้ใหม่แค่นั้นนะคะ ในการขึ้นราอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเวลาเราลงสีแล้วเนี่ย ราก็จะไม่มีนะคะลูกค้านะก็อาจจะมีปัญหาตรงแค่หดนะคะลูกค้า หดแล้วก็ เวลาฝนตกหรืออะไรเงี้ยบางทีอ่ะ จากบานที่เราทำแบบ ขนาดนั้นแล้วอย่างเงี้ย เวลาปิดเปิดเนี่ยอาจจะมีปัญหาตรงที่แบบว่าปิดเปิดไม่สนิทอะไรอย่างนี้นะคะลูกค้าเพราะมันหดมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สำหรับบานใหม่นะปัญหาก็จะอยู่ตรงนั้นนะคะลูกค้านะ เอาที่ความสบายใจความชอบดีกว่านะลูกค้านะว่าเราจะเอาแบบไหนเนาะลูกค้าเนาะ สำหรับท่านใดที่ว่าต้องการ ประตูไม้เก่านะคะก็ทักนิชามาได้แล้วแต่ขนาดแล้วแต่แบบว่า ท่านจะทำตรงไหนนะคะขนาดเดี๋ยวเราก็ คิด เพิ่มไปกันได้นะคะ จากขนาดนี้ลูกค้าจะเอายาวขนาดนั้นเพราะว่าบางทีเราต้องใช้ไม้ยาวนะคะ การใช้ขอบอย่างกรณีหน้าต่างนะคะ ลูกค้านะ หน้าต่างเนี่ยคือขอบหน้าต่างอย่างเงี้ยนะคะ ขอบบานเนี่ย ถ้าท่านเอายาวกว่านี้ สมมุติว่านี่1.80 เมตรท่านจะเอา2 เมตรอย่างเงี้ย ราคามันก็จะต้องขึ้นไปหน่อยนึงนะคะ ลูกค้านะ เพราะว่าเราต้องใช้ไม้ยาวเราไม่ได้ต่อไม้นะคะสำหรับขอบบานต้องใช้ไม้ยาวเท่านั้นนะคะ ลูกค้านะ สำหรับราคา40คูณเมตรนะคะ ลูกค้าสำหรับบานนี้นะคะ40 เมตรนี่จะอยู่ที่ราคา 1,000 นะคะ ลูกค้านะบานละ 1,000 แต่ว่าถ้าลูกค้าเอาประมาณ30 บานขึ้นน่ะ30 บานขึ้นนิชาลดให้ได้อยู่ที่บานละ800นะคะ ลูกค้า ถ้า30 บานขึ้นอย่างกรณีนี้นะคะ ล่าสุดลูกค้าสั่งอยู่30 บานนิชาก็ลดได้นะคะ800นะคะ ลูกค้า แต่ถ้าเอาไม่กี่บานก็คือไม่ถึง30ก็คืออยู่ที่บานละ1,000นะคะ ลูกค้านะ เพราะว่าเต้าทุกอย่างเราเป็นไม้แผ่นเดียวหมดเลยนะคะเราไม่เคยเพาะไม้นะคะ ลูกค้านะ สำหรับไม้ของเรา ลูกค้ามั่นใจแล้วก็เชื่อใจนิชาได้นะคะเราไม่มีการเพาะไม้นะคะ ราคาของเรา คือลูกค้าสามารถเช็คได้สำหรับราคานะคะว่า แพงกว่าร้านอื่นไหมหรืออะไรไหมนะคะ ลูกค้านะสำหรับราคาเราก็คือตั้งอยู่ในราคานี้นะคะ ลูกค้า นี่นะคะสำหรับเต้าก็จะสวยๆ2ชั้นเลยนะคะ ลูกค้าอันนี้จะอยู่ที่ประมาณ8เต้านะคะ ความสูงของตรงนี้ก็คือ2เมตร2เมตร45นะคะสำหรับความสูงชุดนี้นะคะ2เมตร45ความกว้างก็จะอยู่ที่50อะค่ะลูกค้านะ50 53นะคะ ลูกค้า ความกว้างอยู่ที่53สำหรับชุดนี้นะคะ ราคานี่ชุดนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ 3,000 นะคะ ต่อบานนะคะ ลูกค้า สำหรับกว้างยาวอย่างนี้นะคะ อยู่ที่ 3,000 นะคะ ขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจ ตอนนี้ออเดอร์สำหรับ ประตูไม้เก่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นโมเดิร์นแล้วก็ บานเต้าออเดอร์เยอะมากนะคะ ลูกค้าตอนนี้อยู่ที่100 กว่าบานแล้วนะคะ ลูกค้า100 กว่าบานตอนนี้ลูกค้าก็ สั่งเพิ่มเข้ามาตลอดนะคะสำหรับบานนะคะ ตอนนี้ช่างเรา ไม่ว่างที่จะหยุดเลยนะคะทำบานกันเยอะมากนะคะ เพราะว่าบานเราออกมาแบบว่า สวยเลิศอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้าเลิศนะคะ ลูกค้าเลิศมากนะคะ ลูกค้านะลูกค้าท่านใดสนใจก็ โทรหานิชาได้นะคะ 0640071199 นะคะ ลูกค้านะ เบอร์เดิมๆของนิชานี่แหละค่ะลูกค้านี่เรามาดูลายใกล้ๆกันนะคะ จะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวใกล้นะคะ นี่นะคะ ลวดลายของสักที่แบบใกล้ๆเลยนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นแบบนี้คือไม้เก่านะคะ ลูกค้านะ ไม้เก่าของเรามันจะดีตรงที่ว่า ยังไงนะลูกค้ากระพี้ไม่มีนะลูกค้านะ กระพี้ไม่มีเลยนะคะนี่นะคะก็จะสวยๆเหลืองๆทองอย่างนี้เลยนะคะลูกค้า นี่นะคะสำหรับบานนะคะ สวยๆเหลืองๆทองๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะสวยๆอย่างนี้นะคะลูกค้านะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็จัดมาได้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะลูกค้าค่ะ ขอบคุณนะคะบ๊ายบายค่ะ